สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับ ตัวแรกก็คือ cow วัว dog สุนัข pink dog pink unicorn white สีขาว buffalo elephant นี่นี่มาดู dinosaur มาแกะกล่องกันเลย นี่จะมีสามสีเห็นไหม ข้างในเป็นสีเขียว นี่ มา ผสมหัวกัน นี่เอาตัวใหญ่มาสมหัวด้วย อืม โอ้ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย